โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง API นะครับ จากเจ้านี้เลย อนันตชัยนะครับ โอเค เอ่อ มันเป็นกล่องที่ซ่อมนะ อันนี้คือเจ้าของเขาแจ้งมาว่ามันใส่แล้วบิดคันเร่งเกินครึ่งแล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะ มันดับ อันนี้ก็ผมก็ทำการแก้ไขให้ไป โอเค ก็ใช้ได้เรียบร้อย อันนี้ผมลองจูนดูนะ โอเคเนาะ โอเค ตามนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกลับ แล้วเดี๋ยวก็ยังเหลืออีกใบหนึ่งเดี๋ยวผม test ไปเลยคลิปเดียวกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอหยุดคลิปแป๊บนึง อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่ง เป็น API นะครับ พอดีว่าอันนี้ เอ่อ ที่เขาส่งมาเนี่ย มันมีอาการ ปั๊มไม่ดังนะครับ โอเค ยังไงเนี่ย ดูดไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูดใหม่อีกรอบนะ Control R ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วมาเจอกันอีกทีครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ก็ดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอบันทึกคลิป ไอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่บันทึกคลิป ผมขอบันทึกเซฟไฟล์ไปก่อนเนาะ อืม ชื่ออะไรอะเนี่ย สิทธิพลนะ อืม เดี๋ยวผมขอพิมพ์ชื่อก่อน โอเค เซฟไฟล์ที่เขาติดมากับกล่องนี้เรียบร้อย เดี๋ยวผมเข้าไปตั้งค่าคันเร่งก่อนเนาะ ผมมาตั้งเอาแค่ช่วงเดินเบาพอนะ แล้วก็น้ำมัน อันนี้ผมลองสตาร์ทก่อน โอเค เดี๋ยวผมเริ่มปรับน้ำมันเนาะ ปรับให้รถมันเร่งได้ครับ เพราะว่าคันนี้มันหัวฉีดใหญ่ครับ แล้วก็ น้ำมันที่เขามาในกล่องเนี่ย ค่าน้ำมันของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับลดน้ำมันก่อน อ่านะครับ อันนี้ก็ปรับลดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว โอเคนะฮะ แล้วก็จูนได้ปกติ ผมจะเร่งให้ดูเท่านี้กันนะ เพราะว่ามันก็ เวลานี้แล้ว ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมคืนไฟเดิมไว้ก่อนเนาะ โอเค ไฟเดิมมาแล้วเรียบร้อย กด enter โอเคครับ เท่านี้นะฮะ ไปแล้ว